ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คุณคิด อยู่ที่ว่าคุณเรียนกับใครและเรียนที่ไหนกุนเซเลบะบา อาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลล้อมรอบโดยสหรัฐประเทศจีนและประเทศไทย ประสบการณ์ในการสอนน้องๆคนไทยมากกว่า สิบห้า ปี สิบห้า ปีนี้เราเคยสอนน้องๆคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คน รู้สิครับแฟนๆครับ เราใช้เลบะบากำลังสอน vocab ภาษาจีน HSK ข้างบนคลิปนี้สอน สาม ตัว สนใจเรียนไหมครับ นะฮะถ้าสนใจเรียนมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวรู้สิครับ ก่อนที่จะเรียนฝากกดหัวใจให้เราชาเรียนบาบาก่อน สะดวกไหมครับ สะดวกไหมเอ่ย แล้วก็รู้สึกบอกว่าไม่สะดวกอ่ะ มือนิ้วไปนิดนึงอ่ะ <laughs> มาเริ่มกัน เตอเอิงตัง ตัง ตัง แปลว่าเป็นต้นอ่าเราจะแปลว่ารอไม่ใช่เหรอตังตัวนั้นคือ verb ถึงจะแปลว่ารอ แต่ตัวนี้ มันคือเป็นต้น เก็ตไหมครับ ตัวอย่างเช่น上个学期他选了很多课，有历史、艺术、经济等等ไม่ใช่รอรอนะฮะ <laughs> ตัวอย่างเช่น เทอมที่แล้ว เขาได้เลือกเรียนหลายวิชามากๆเลย อ่ะมี 历史วิชาประวัติศาสตร์ 艺术ศิลปะ 经济เศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์ นะฮะ 等等等แปลว่าเป็นต้น หมายถึงว่ามีอีกหลายวิชายังไม่ได้พูดออกมา ก็เลยใช้等ออกมา เข้าใจไหมครับ ตัวอย่างต่อไปครับเตอีตี ตี ตีแปลว่า กุ้ม เตี้ยหรือต่ำ ก็ได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น你怎么了不高兴了为什么低着头นะครับอ่ะเราแปลว่าก้มก่อนเดี๋ยวสักครู่เราจะให้เรา เราจะค่อยแปลอ่าเตี้ยกับต่ำให้เราฟังนะฮะยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า นะฮะไม่มีความสุขเหรอ ทำไมต้องก้มหัวไว้ด้วย为什么低着头啊เข้าใจไหมฮะอย่างเช่นเอ่อ很低อย่างเช่นอ๋อนี่เนี่ยรูปเนี้ยคุณติดต่ำเกินไป这幅图你挂得太低了你可以说他家的房子太低了屋顶很低เพดานต่ำมาก อ่ะนี่ก็ใช้ตีได้เก็ตไหม ต่อไปเตยตีตีแปลว่าปลายหรือใต้ นะครับ ตัวอย่างเช่น年底公司会给大家发奖金年底年底公司会给大家发奖金นะครับ นะรู้สึกครับ年底คือปลายปี หรือเราเราแปลว่าสิ้นปีก็ได้ครับ年底บริษัท นะฮะจะแจกโบนัสให้ทุกคน นะฮะ ปลายปี ปลายปี บริษัทจะแจกโบนัสให้ทุกคน โอเคไหมครับนะมาทบทวนก่อนรู้สิครับตึงเป็นต้น ตีปอกุ้มหรือเตี้ยต่ำ ตีแปลว่าปลายหรือใต้ นะฮะตีตีตรงนี้แปลว่าใต้ยังไงฮะไม่ใช่ภาคใต้นะฮะข้างล่างอย่างเช่นใต้โต๊ะอ่า在桌子底下在椅子底下在车底下เห็นนะครับถึงจะบอกใต้โต๊ะใต้รถเข้าใจยัง เอาละรู้สิครับถ้าลูกศิษย์ตั้งใจเรียนถึงตรงนี้ เราจะอยากรู้จริงๆครับว่า ลูกศิษย์คนไหนตั้งใจเรียนมาถึงวินาทีนี้ เราจะขอหมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์นะฮะศูนย์สามตัว ศูนย์ศูนย์ศูนย์พิมพ์เข้าในคอมเมนต์ไม่ว่าอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ตามรู้สิครับ เราจะได้รู้ว่า ลูกศิษย์ตั้งใจเรียนภาษาจีนอยู่ครับ โอเคไหมครับ นะอย่าลืมพิมพ์เข้ามานะครับ นะ โอเคสำหรับลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนภาษาจีนอยากจะหาสักที่หนึ่ง มาสอนเรา ลูกศิษย์ครับ นะฮะ เรา เป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสอน HSK โดยเฉพาะ เราใช้เรียกว่าเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลรองรับโดยสหรัฐอเมริกาจีนและไทยประสบการณ์ในการสอน HSK มากกว่า สิบห้า ปีใน สิบห้า ปีนี้เราเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คน นะครับเพราะฉะนั้น รู้สึกอยากจะเป็นสักคนหนึ่งในนี้ไหม ที่อยากจะเก่ง อยากจะเก่งกว่าเพื่อนร่วมห้องอยากจะเก่งตั้งแต่เอ่อตั้งอยากจะเก่งไปชิงทุนที่จีนอยากจะเก่งไปเรียนสิ่งจีนอยากจะไปเก่งไปเรียนเอกภาษาจีนในมหาลัย ลูกศิษย์ของเราเก่งเยอะแยะมากมายยกตัวอย่าง เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้น เราสามารถสิบห้าปีคุณลองคิดดูครับลูกศิษย์เราทั่วแผ่นดินไทย ในด้านภาษาจีนไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็น ล่ามไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์อะไรเป็นไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกศิษย์เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเจอคอร์สดีๆเราเป็นที่หนึ่งในการสอน HSK ติวสอบ HSK Grammar สอนทุกอย่างครับ นะคะ แล้วติดต่อเข้ามาที่แพลตฟอร์มสีเขียวได้เลยนะรู้สิครับ นะฮะเราจะเรียนบาบารอพวกเราอยู่จงจำไว้นะฮะ ตั้งใจเรียนภาษาจีนอนาคตดี แน่นอนครับ